สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์นันท์ ศรีสุวรรณ พูดถึงลายมือคนรวยมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ลายมือคนรวยจะมีเนินทึกเนิน อวบอิ่ม เต็ม ลักษณะมือยืดหยุ่นกดแล้วก็มีสปริงนะคะ แล้วก็มีเส้นวาสนาชัดเจน เส้นอาทิตย์ที่อยู่ใต้นิ้วนางชัด เส้นพุธที่อยู่ใต้นิ้วก้อยชัดเจน ลักษณะเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นชีวิต ยาวไปถึงเนินเสา เป็นคนที่เอาการเอางาน ขยันทำงานทำการ ไม่งอมือรอเท้า ลายมือของคนรวยวาสนานี้จะชัดลักษณะนี้ เขาเป็นคนขยันขันแข็ง เส้นอาทิตย์ชัด แสดงว่าเป็นคนที่หาโอกาสให้กับตัวเอง ให้เจริญรุ่งเรือง หาช่องทางให้เงินไหลมาเทมาให้ชีวิตของเขานั้นทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ และมีเส้นพุธชัดที่เนินพุธใต้นิ้วก้อย พุธหมายถึงเรื่องการเงินธุรกิจ การเจรจา หรือการพึ่งด้วยตนเอง ทำให้ตนเองเจริญรุ่งเรืองมีความมั่งคั่ง เส้นชัดคมชัดทำธุรกิจแล้วจะประสบผลสำเร็จร่ำรวย มีหลักร้อยล้านพันล้านได้ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่มีเส้นพุธก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องมาทำธุรกิจ ทำงานประจำจะดีกว่าที่จะทำธุรกิจ หรือทำธุรกิจขนาดเล็กๆ เป็นเจ้าของของตัวเองได้ ถ้ามันไม่ดีก็เลิกได้ มีเส้นชีวิตที่ลึกคมชัดยาวมาถึงส้นมือเป็นคนที่ชีวิตราบรื่นไม่ลำบาก ชีวิตมีความสุข ไม่เป็นเกาะไม่ขาดไม่แหว่ง แต่ถ้าท่านใดมีเส้นชีวิตขาดคือแหว่ง ตรงนั้นชีวิตในในระยะนั้นอายุตรงนั้นก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เช่นไม่สบายหรือมีอุบัติเหตุนะคะ แต่ถ้าใครเส้นชีวิตต่อเนื่องยาวมาถึงส้นมือก็เป็นคนที่มีความสุขสบาย ตรงเนินพฤหัสมีเส้นสมาธิ Ring of Solomon เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมสนใจในศาสนาชอบสวดมนต์ ฟังดนตรีเกี่ยวกับธรรมะทำให้จิตใจสงบ ชอบปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิมีใจบุญสุนทาน เรียกว่าเนินคุณธรรม ส่งเสริมเจ้าชะตาที่มีคุณธรรมหาความสงบสุข เกิดสติปัญญาของตนเอง ชอบอ่านหนังสือ สมาธิ เล่นโยคะ การปฏิบัติธรรม มีสติปัญญา ไม่หนีปัญหา มีใจจดจ่อ ทำงานให้สำเร็จ ไม่ใจร้อน มีการยับยั้งชั่งใจ ทำให้รู้ตนรู้ใจเตือนสติตนได้ ในบั้นปลายชีวิต มีการปฏิบัติธรรม สนใจบทเรียนได้ฌานเรียกสมาธิและญาณ ในเส้นพี่เลี้ยงคือเส้นอุปถัมภ์โค้งตามเส้นชีวิต ยาวชัดดี จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ มีคนที่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา หลุดพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ถ้าเกิดโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุจะเปลี่ยนจาก หนักกลายเป็นเบานะคะ ถ้าใครที่มีเส้นคู่ครองหรือเส้นอุปถัมภ์เนี้ยเป็นรูปตัว วาย เป็น แยกเป็นบักซ่อมแบบนี้นะคะ จะได้คู่ดี คู่เป็น ผู้ให้ มีสมบัติ คู่ครองจะให้ทรัพย์สมบัติแก่เจ้าของลายมือ ให้สมบัติมากมาย เป็นคนที่สนับสนุน ให้เจ้าของลายมือ ถ้าปากซ่อมอยู่ตรงทางด้านปลาย มาอยู่ตรงเนินที่จะส้นมือเนี่ย เส้นอุปถัมภ์มีปากซ่อมตรงเนินส้นมือ เป็นเราจะเป็นผู้ให้สินทรัพย์กับคู่ครองมากกว่าที่คู่ครองจะให้สินทรัพย์กับเรานะคะ และถ้าเนินเนปจูนมี ดาว หรือเป็นรูปดอกจันนั้น ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีโชคมีลาภ ได้ลาภแบบฟลุกๆ ได้ลาภแบบไม่คาดฝัน หรือได้โชค แบบ ไม่คาดคิดมาก่อน หรือ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดี นี่คือลายมือคนรวย เส้นสมองติดกับเส้นชีวิต เส้นใจมาหยุดที่เนินพระหัตถ์ รวมแล้วเป็นรูปลัคกี้เอ็ม ลายมือแบบนี้มีสิทธิ์จับเงินล้าน และมีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ แสดงว่าเก็บเงินอยู่ สามารถมีหลักทรัพย์ ร่ำรวย เป็นมือคนรวย สนใจดูเลขเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตามทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok ไอ จี
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ